สวัสดีครับเกษตรนักพัฒน์ Channel วันนี้ผมก็มา รดน้ำต้นไม้นะครับ รดน้ำ มะพร้าวน้ำหอมเนาะ เหนื่อยมากเลยครับ ขุดหญ้าด้วยหญ้าเยอะ ก็มารดเมื่อวานก็รดครับวันนี้ก็รด ค่าน้ำก็แพงมากครับน้ำประปาชั่วคราวครับจะแพง อันนี้ผมจะขยายพันธุ์นะครับมะพร้าวไม่ใช่ <laughs> กล้วยพันธุ์เตี้ยเนาะผมขุดแล้วต้นเขามันติดกับต้นแม่ครับมันก็เลยใช้ไม่ได้ เสียดายจน ผมจะขยายพันธุ์เขาครับแล้วผมขุดแล้วปรากฏว่า พอขุดออกมา มันไม่ติดรากอะครับ มันไม่ติดรากมันก็ตายอยู่แล้วนะ เสียดายมากเลยครับผมจะขยายพันธุ์เขาไง กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับน้ำว้าพันธุ์เตี้ย จะขยายพันธุ์เป็นว่าไปขุดเขาตายซะงั้น อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอม อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโด ต้นนี้รอดนะครับมีต้นหนึ่งไม่รอดน้ำคือ น้ำท่วมเขาตายเนาะแต่ต้นนี้รอดอันนี้ผมเพาะเม็ดนะครับเนี่ยต้นตรงนี้ตาย ผมก็เลยมะพร้าวน้ำหอมมาลงแทน หญ้าเยอะมากเลยครับ อันนี้อะโวคาโด ผมยังไม่ได้เอาปุ๋ยมาให้เขา ปุ๋ยคอกยังไม่ได้มาใส่ให้ ดูไม่งามครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ แมงก็ลงใบเขาด้วยครับ การทำเกษตรนะครับ สิ่งที่เจอปัญหาที่เจอก็คือปัญหาใหญ่เลยก็คือพวกแมงอะครับ แมงกินใบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ คือปัญหาที่เจอของเกษตรเนาะ ส่วนต้นนี้ไม่สวยเลย มีสวยอยู่ต้นนี้ครับอะโวคาโด ต้นนี้สวยอยู่ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ให้ เขาจะได้แตกใบนะครับ อันนี้ก็เพิ่งลงนะครับ ผมจะปลูก เหมือนวางไว้เนาะ มะพร้าวน้ำหอมครับ ที่สวนผมติดทางดำเนาะ วันนี้ผมเอามอไซค์มา มอไซค์ผม เอามอไซค์มา เขาไม่ค่อยสวยครับ มันที่ดินทุ่งนาเนาะ มันต้องบำรุงปุ๋ยคอกนะครับ มันถึงจะสวย ต้นนี้ก็ไม่สวยครับ อะโวคาโด ไม่สวย เดี๋ยว จะมาเอาหญ้าออกเนาะ ถ้ามีเวลาก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปก็น่าจะช่วยได้นะครับ อันนี้ก็ เสียบยอดนะครับอะโวคาโด ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกให้เขาก็จะประมาณนี้ แต่ คือเขาผ่านหน้าฝนมาได้ก็ยืนยันว่าเขารอดตายนะครับ อันนี้บาฮีเหลืองนะครับ บาฮีเหลือง ก็จะขาดปุ๋ยนะครับ ขาดปุ๋ยคอก ผมใส่นานแล้วผมยังไม่ได้ใส่ให้เขาอีก เขาก็จะได้ประมาณนี้ ต้นนี้ผมซื้อมา 2,000 2,500 นะครับ บาฮีเนื้อเยื่อเนาะ บาฮีเนื้อเยื่อนะครับ ต้นนี้ก็สมบูรณ์อยู่แต่ถ้าเขาได้ปุ๋ยทางใบ หรือว่าทางรากเนี่ยเขาก็จะงามกว่านี้ แต่ทีนี้ผมแทบไม่ได้บำรุงอะไรเขาเลยครับ แค่ให้น้ำนะครับ เขาก็จะได้ประมาณนี้ แต่ตอนผมซื้อมาเป็นแคปซูลเล็กๆเล็กมากครับ เล็กจน จะรอดหรือไม่รอด ถ้าขนาดนี้ก็คือรอดแหละครับ แต่ว่ามันก็ต้องบำรุงเขาเนาะคือ ให้ปุ๋ยคอกหรือว่าให้ปุ๋ยทางใบอย่างนี้ ที่สำคัญ ผมก็ไม่ได้ค่อยให้น้ำเขาเนาะผมทำงานนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ ให้2 ครั้งได้ครับ ดีเขารอดก็ถือว่าโอเคครับเนาะเพราะผมไม่มีเวลาดูเขาสักเท่าไหร่ เวลาก็ทำงานไงครับ แล้วผมก็พักอยู่อีกคนละอำเภอนะครับ กลับบ้านทุกวันก็ไม่ไหวครับค่าน้ำมัน ส่วนต้นนี้แบบเสียบยอดนะครับอะโวคาโดก็ถือว่ารอดนะครับ เพราะว่าผ่านหน้าฝนมาได้พอผมปลูกใน งานนาเลยครับ เขาตายไปอยู่3 ต้นมั้งมีต้นนี้เขาไม่ตาย ถ้าไม่ตายก็ถือว่ารอดนะครับ ผ่านฤดูฝนมาได้ แต่ทีนี้สิ่งที่ผมจะบำรุงเขาก็คือปุ๋ยคอกนะฮะ ส่วนต้นนี้ ก็น่าจะขาดปุ๋ยครับ เขาก็ไม่ค่อยสวย ดูครับ แมงกินใบเยอะมากเลยครับ ผมเปิดน้ำไว้เดี๋ยวผมไปรดต้นไม้ต่อนะครับ อันนี้ยางนาเขาให้มาผมยังไม่ได้ปลูกนะครับ อันนี้ทุเรียนมันจะรอดไม่รอดไม่รู้ครับ แต่แตกยอดดีอยู่ แต่ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะ นี่ไผ่กิมซุงผม ติดรากแล้วนะครับ ดูพัฒนาการครับเห็นเขาแตกยอดแตกใบก็มีความสุขนะครับ คนทำเกษตร ไผ่กิมซุงไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ เขาเรียกแบบนั้นไผ่ตรงลืมแล้งเพราะเขาจะออกหน่อได้ตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยครับ ผมปลูกอยู่ 1 2 3ผมปลูกอยู่4 ต้น 4 ต้น 1 2 3 4แต่ต้นที่4ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ผมไม่ค่อยได้รดน้ำต้นที่4 ตะมิ แตกเนี่ยครับตะมุตะมิ ตะมุตะมิครับอันนี้ก็ไผ่กิมซุงนะครับ เขาแตก ตะมุตะมิตรงนี้เหมือนแห้งแต่ไม่ตายนะครับ ถ้าแตกอย่างนี้ก็คือติดรากแล้วไม่ตายแล้ว ผมมาลดน้ำ ครับต้นนี้สวยงาม กำลังสวยงามเลยครับ ไผ่ตรงลืมแล้งครับ คนทำเกษตรนะครับเห็นเขาแตก เห็นเขามีพัฒนาการอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขนะครับ ทีนี้ผมไม่ได้ตัดออกให้ เดี๋ยววันหลังอ๋อมีเกี่ยวแล้วเกี่ยวออก นี่ครับก็ คือมีความสุขนะครับคนทำเกษตรเนาะ แต่ถ้าเห็นต้นไหนเขาเฉาเขาเหี่ยวตายเราก็จิตใจเราก็ห่อเหี่ยวไปด้วยครับ ถ้าเห็นอย่างนี้เราก็ชื่นใจแต่ไผ่เขา ไม่ตายง่ายๆหรอกครับไผ่ เขาจะค่อนข้างทนต่อสภาวะของอากาศเนาะ เขาจะไม่ตายง่ายๆแต่เราเห็นเขาแตกอย่างนี้เราก็โอเคสบายใจได้ ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเกษตรนักพัฒน์ Channel ก็ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปผม สำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป มีกำลังใจเนาะ สำหรับวันนี้เกษตรนักพัฒน์ Channel ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ